เอาเลยครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Hitman Reborn นะครับครูพิเศษจอมป่วน Reborn นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะไปลุยด่านกันต่อเลยนะครับไปผจญไปในโหมดสำรวจกันต่อนะครับดูซินะฮะว่าเราจะเจออะไรกันอีกบ้างนะครับโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับผม Let's go มาครับเริ่มกันเลยตอนนี้เรามีอยู่2คนนะครับนั่นก็คือ รุ่นที่10ของเรานะครับแล้วก็ชื่ออะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่อว่าโกคุเดระนะครับน่าจะโกคุเดระนะครับโอเค let's go ไปกันเลยแล้วเราก็มาที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ต่อสู้กันต่อเนื่องครับผม จัดไปเลยอ่าฮะ วันนี้เราต้องเอาสวนสาธารณะให้จบนะครับ ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะเปิดโหมดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับตอนนี้โอ้โห ให้มันอัดกันเองนะครับนี่ very good มากเลยจัดไปครับโอ้โหไงล่ะโอ้โอ้โอ้อะไรครับเนี่ย จัดไปเลยเป็นไง นี่แน่ เปาะมะเปาะมะระเบิดเถิดเทิงจัดไปแบบเท่ๆโอ้โห very good very good มากเลยต่อยไปเรียบร้อยส้นตีนไก่หน้าแล้วไปกันต่อเนื่องครับผมแล้วเราก็มาเจอกับพวกอ้วนกันอีกแล้วนะฮะก็อัดเหมือนเดิมครับเปาะมะเปาะมะจัดไปนี่ไงล่ะเรียบร้อยโอ้โหวายุกระนำ very good มากเลยนะครับมาอีกปั๊บปั๊บปั๊บหลบก่อนฮึบ โอเคมึงจะวิ่งชนเหรอวิ่งชนกูได้ไงนะไอ้เบิ้มนี่แน่โอ้โหดูไม่เห็นแล้วดูไม่เห็นแล้วบ้าบอจัดครับระเบิดระเบิดบักระเบิดรัวๆไงล่ะ มานี้มานี้มาตรงนี้ มากลางๆนี้มานี่จัดโอ้โหมาอีกเยอะเลยอ่ะฮึบ ฟัดเข้าไปครับนี่ นี่แน่เรียบร้อย จัดแบบเท่ๆครับท่านไงล่ะนี่แน่จัดครับเรียบร้อย ฟาดเข้าไปฟาดด้วยระเบิด ฟาดหน้ามันด้วยระเบิดเข้าไป ชนะนะครับในด่านนี้ ง่ายได้ การต่อสู้ชนะนะฮะ <laughs> ใช้เวลามากไปนิดนึงแต่ว่า ได้อยู่แล้วเราก็มาอย่างด่านต่อไปเลยนะครับตอนนี้อ่ะพร้อมกันแล้วสองคนนี้แหละไปลุย ลุยกันเลยจ้าไหนไหนพวกมึงอยู่ไหนกลุ่มที่หนึ่งมาแล้วนะครับสุนาโยชิไปเลยจัดการครับนี่จัดปั๊บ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 นี่แน่ฟาดเข้าไปอ่าฮะ very good very good เลยนี่ฟาดหน้าจบไหมจบไหมสองตัวนั้นจบไปแล้วเหลือแค่ตัวเบิ้มนะครับสองตัวนี้ฟาดเข้าไปอ่าฮะ very good มาก นี่แน่นี่แน่ไงล่ะไงล่ะกลุ่มที่2กำลังมานะครับ โอเคน่าจะยากขึ้นพอสมควรนะครับ มากัน6คนเลยเหรอ6คน6รุม1แต่ตอนนี้มันเป็น1รุม6นะครับ ดูซิว่าจะชนะหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยไหม เสร็จไปครับกลุ่มที่5ไม่ใช่ดิกลุ่มที่4นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยใช้ท่าแล้วตอนนี้ไงล่ะนี่ฟาดแล้วก็บุมเข้าไปครับด้านสุดยอดโอ้โหโอ้โห ดูไม่ทันแล้วดูไม่ทันแล้วนี่เป็นไงเป็นไงมึงฟาดเข้าไปครับอีกหนึ่งที เรียบร้อย ไอตัวถือกระทะนะครับไอตัวนี้ฟาดฟาดเอ้ยดูไม่เห็นแล้วดูไม่เห็นแล้ว นี่ มานี่ก่อนมานี่ก่อนฟาดเข้าไปอึบอึบอึบโอ้โหมีการโจมตีเกิดขึ้นโอ้โหมึงใช้กระทะจริงด้วยโอ้กูมึนกูมึนใช้กระทะทีเดียวกูมึนนี่ฟาดหน้าเข้าไปอึสอึสโอ้โหมันโมโหแล้วใช่ไหมเนี่ยไฟขึ้นแบบนี้มึงโมโหแล้วใช่ไหมโอ้โอ้ my god ฟาดเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนมานี่มานี่สุนัขของเรานะครับ อีกหนึ่งทีโอ้ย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 มึนมึนชิบหายแล้วมึนนี่แน่เรียบร้อยชนะครับท่าน สุดยอด การต่อสู้ชนะนะครับผ่านด่านได้ เหรียญได้อะไรมาเพิ่มด้วยนะ ปลดล็อกฟังก์ชันเพื่อนนะครับ ได้รูปใหม่สะสมมาด้วยนะครับมันดูรูปตรงไหนวะเนี่ยอยากดูรูปเลยคือตอนนี้นะครับผมสามารถปลดล็อกแล้วก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะครับชื่ออะไรวะเนี่ยบัวฟ้าฉัดเลย <laughs> ใครนะครับใครสนใจนะครับมาเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับผม โอเคครับโอเคครับเราก็ต้องไปผจญภัยกันต่อนะครับผมไอ้นี่แรมโบ้ใช่ปะเนี่ยแรมโบ้ตอนผู้ใหญ่นะครับ เฮ้ยหรือว่าเราจะเจอแรมโบ้ครับด่านนี้ฮะไปกันเลยครับมาเลยมาโอ้โหเยอะแยะตะแปะไปหมดนะครับตอนนี้ฟาดเข้าไปนี่เป็นไงเป็นไงใช้หมดอัตโนมัติไปเลยนะครับ <laughs> มีแล้วใช้สิรอช้าอยู่ใหญ่นะครับ นี่แน่กลุ่มแรกนี่เราจะชนะอย่างง่ายดายหรือเปล่านะครับ ฟาดเข้าไปเรียบร้อยไปกันต่อเนื่องครับผม ข้างหน้ามีอันตราย นั่นไงแรมโบ้จริงๆด้วยฮะโอ้ แรมโบ้15 ปีนะครับ แรมโบ้ตอนผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าตอนเด็กอะไรเนี่ย เพอข้ามศตวรรษเหรอปืนใหญ่ศตวรรษเหรอ <laughs> โอ้ยอ่านไม่ทันเลยอะ โอเคมาเลยครับ สึนะจัดไปนี่โอ้โหชิบหายแล้วโอ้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 ช็อตช็อตโอ้ไม่กอดโอ้โห combo มึงสุดยอดเลยอะ มาแล้วโอ้อีกสองเหรอฟาดเข้าไป โอ้ยโอ้ยตายห่าตายห่าแล้วตายห่าแล้วสึนะโก้ ไม่กอด จัดครับนี่เน่พลังลดถึงไหนถึงไหนเนี่ย ฟาดเข้าไปศัตรูอ่อนแรงจัดครับ นี่อีกเปลี่ยนแล้วตอนนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนคนแล้ว อัดเข้าไปฟาดเข้าไป จัดไปครับรุปปั๊บรุปปั๊บไงโกคุเดระมาแล้วครับสุนะกลับมาแล้วโอ้โหโอ้โหโดนสุนะแพ้ไหมเนี่ยอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวชนะครับท่านเยเดอ สุดยอด เรมโบ้ก็เรมโบ้แหละเจอกูเข้าไปไงล่ะ <laughs> เจอบอทของกู ผ่านไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถปลดล็อกด่านท้าสู้ได้แล้วนะครับโหมดทดสอบด้วยอ่ะ โอเคลองโหมดทดสอบดูทีโหมดทดสอบจะมีการสุ่มเปิดด่านเมื่อสำเร็จจะรับรางวัลมากมายเหรอโอเคมาเริ่มฝึกซ้อมกันเลยนะครับสองคนนี้แหละจัดไป มามะ อะไรเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย <laughs> มีเปอร์เซ็นต์ด้วยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับมาเลยครับมาเลยมาโอ้โหมีด่านท้าสู้นะครับเรามา combo กับเพื่อนนะครับ เยโดสุดยอดนี่ข้างหน้ามีอันตรายนะครับ โอ้โอ้ตัวใหญ่โตมโหฬารสารเลยบ้าบออึสอุสกระโดดไม่ได้ <laughs> โอ้ใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะครับจัดโอ้โอ้หลบหลบสิ ไหนวะนี่กูอยู่ไหนวะนี่เหมือนกันหมดอึบอึบอึบเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่านะครับ มา อึสอึสฟาดฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปนี่ไงล่ะกูถึงไหนแล้ววะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยอึส ฟาดเข้าไปครับผมโอ้โหดูอะไรไม่เห็นกันเลยทีเดียวเชียวนี่ ไงไงโอ้โหหลบทันหลบทันได้ไง ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็โอ้โหเลเวลสูงกว่าผมเยอะนี่แน่ ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ใช้พลังไปก่อนเลยฟาดเข้าไปครับผม ชนะ สุดยอด นี่นะครับทีมงานของเรานะครับสาประสานสุดยอดเลยกำลัง cooldown เหรอเนี่ยอ๋อประมาณ1ชั่วโมงนะครับสามารถมาต่อสู้ได้1ครั้งนะครับโอเคปลดล็อกได้ก็ไปลุยในด่านต่อไปกันต่อเลยจ้านี่ไม่ต้อง auto แล้วด่านนี้ฟาดเองเลยมานี่มานี่โอ้โหฮึบหลบก่อนหลบก่อนจ้าฟาดไปนี่เน่จัดตี ต่อยไปอีกต่อยเตะต่อยเตะต่อยไงล่ะไงล่ะ ปื๊บปื๊บปั๊บนี่แน่ฟาดครับผมฟาดหน้าฟาดหน้าฟาดตาเข้าไปเรียบร้อยไหมอึสฮึสฮึสอีกนิดนึงเท่านั้นเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวเหรอนี่ ไปไหนต่อมานี่ต่ออึบฮึบอึบ combo เน้นๆหนึ่งตัวมึงรอดไปได้ไงวะเนี่ยฮึบ อ่ะอ่ะตายไหมตายไหมอันนี้เจอพลังน้ำแข็งเข้าไปครับฟาดโอ้โหสุดยอดนี่ อีกหนึ่งที combo เน้นๆไงล่ะ มานี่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 อึบอึบอึบ ต่อยต่อยเตะเตะแล้วก็ต่อย มาไอ้นี่ไอ้ตึงถือไม้กระบองเหรอกูมือเปล่าก็ได้ว่ามานี่แค่ถุงมือก็เฟี้ยวได้บอกเลย โอเคพระแม่ตายเต็มแล้วนะครับตอนนี้ไม่เป็นไร ไปด้านบนนะครับไปด้านบนต่อมาตรงนี้เหรอไหนดูท่าไม้ตายสินี่ปะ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 หมัดเพลิงเดือดนี่แน่ยอดฝีมือสุดยอด ต่อยต่อยเตะ combo อีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับท่านมาอีกเหรอมาอีกเหรอไอ้เบิ้มก็มาไอ้เบิ้มก็มาไอ้ตัวนุก็ยังนี่ combo ไปเลยรวมกลุ่มกันไว้ ต่อยเข้าไปครับ มาอีกมาอีกมาอีกนี่นี่แน่ปั๊บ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 เป็นไง อึสอึส ต่อยอีก อีมีอีกกี่กลุ่มวะเนี่ยมีอีกกี่กลุ่มเหรอ อึบกลับมาก่อนต่อยไปอีก เรียบร้อย ไปไหนต่อครับมาอีกเหรอโอ้ยดีดีโอ้โอ้โอ้โดนโดนครับโดนโดนนี่แน่เป็นไงเป็นไงมึงเนี่ยเป็นไงกูก็เป็นไงฮึบฮึบฮึบโอเค เปลี่ยนก่อนมานี่ระเบิดเถิดเทิงตรงนี้มาเลยจัดครับปั๊ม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 นี่ นี่แน่ นี่แน่ระเบิดเน้นระเบิดอย่างหนักหน่วงเรียบร้อยชนะครับท่านผู้ชม สุดยอด สะสมแกลอรี่แล้วนะครับ <laughs> ดูหน้ามันดิไปด่านต่อไปเลยนะครับไม่รอช้ามาครับคันไม้คันมือมากแล้วตอนนี้ นี่นี่โอ้โหเข้ามุมดูอะไรไม่เห็นครับมาต้องมาตรงนี้นี่แน่ไงล่ะอยากเข้ามุมบอกเลยอยากเข้ามุมเด็ดขาด มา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 อีกมาอีกมาอีกมาอีก มานี่มานี่โอ้มึงอย่าสลบก่อนดิ ขอแข็งแกร่ง ไง เรียบร้อยกลุ่มที่2กันโอ้โอ้มาถึงมึงก็ถีบกูเลยมาบอ ตีหน้ามันไปเลยโอ้แรมโบ้มาครับแรมโบ้วางระเบิดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมึงจะช่วยกูหรือมึงจะฆ่ากูเนี้ยฮึบ นี่แน่จัดครับฟาดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่พลังน้ำแข็งไปครับพลังน้ำแข็งไปแล้วก็ต่อไปก็ส้นเท้าไฟระเบิดเถิดเทิงนี่แน่ ไงเป็นไงล่ะอีกหนึ่งโอ้ศัตรูกลุ่มที่3กำลังมานะครับมาแล้วมันมาแล้วเหรอมันมาแล้วเหรอนี่มาก็โดนอัดไปสิฮึส นี่แน่ <laughs> มานี่มานี่ มานี่มานี่เดี๋ยวขอเก็บพลังก่อนขอเก็บพลังฟื้นฟูก่อนฮึบโอ้โหหลบก่อนนะครับโอ้มันวิ่งมาชนว่ะเฮ้ยนี่ จัดไปครับผมนี่แน่ส้นตีนก่ายหน้าผากไปซะนี่พลังน้ำแข็งสุดยอด เรียบร้อยไปเหลืออีกกี่ตัว 2-3 ตัวนะครับ ไม่ยากนะครับพวกนี้เรียบร้อย very good เอาเหลืออีกหนึ่งเหรอเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆนี้นี่แน่ส้นตีนโอ้ยมีกลุ่มที่4ว่ะเฮ้ยกลุ่มที่4กลุ่มใหญ่เลยครับกลุ่มนี้เอ้ยโอ้โหมีปืนด้วยมึงมีปืนด้วยเหรอ นี่แน่เป็นไงสุนาโยชิคนเดียวก็เฟี้ยวได้ว่ะเฮ้ยนี่ท่าไม้ตายครับผมฟาดหน้าฟาดตาเข้าไปนี่แน่สุดยอด ระเบิดไปเลย นี่ไปอีกจัดไปอีกอ่ะฮะไอตัวนี้เหรอนี่เหรอมึงหัวหน้ามันใช่เปล่านี่แน่โดนเข้าไปเต็มๆล่ะครับบอกเลยโดนผมเข้าไปเต็มๆเยเด้อ หลบมานี่ก่อน หลบมานี่ก่อนแล้วก็ต่อยมันกลับไป จัดครับโอ้โหตายไปแล้ว2เหลืออีก2อึบหลบมานี่อึบนี่ เรียบร้อยส้นตีนโอ้ยิงกูมึงยิงกูได้ไงมึงยิงเด็กนะเนี่ยบ้าบอนี่หลบก่อนต่อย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 ปื๊บโอ้โหผิดด้านผิดด้านว่ะเฮ้ยนี่ไอ้เบิ้มเหลืออีกหนึ่งเหรอสลบไปแล้วไอ้เบิ้มเหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับอึบอึบเรียบร้อยชนะชะตากรรมของตัวเองได้ <laughs> อะไรของกูเนี่ย เรียบร้อยครับผมชนะได้บีแต่ว่า ไม่เป็นไรไม่รอช้าแล้วครับก็มายังด่านต่อไปกันเลยมาครับโอ้กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับมีหลายตัวหลายกลุ่มเลยนะครับมานี้หลายตัวเหรอมึงต้องโดนคอมโบกูเข้าไปไง นี่หลายตัวก็หลายตัวแหละครับมานี้เฮ้ยนี่มาอีกมาอีกฟาดหน้าฟาดตามันเข้าไปครับ เดี๋ยวมาต้องมาเป็นกลุ่มครับโอ้ what the hell นี่จัดไปนี่แน่ส้นตีนส้นตีนกูเต็มเต็มล่ะบอกเลย นี่อีกทีอีกทีไปนะฮะรู้สึกว่าออโต้จะสู้กูไม่ได้นะ <laughs> มีการชมตัวเองได้ด้วย จัดครับโอ้กลุ่มต่อไปมาแล้วกลุ่มต่อไปมาแล้วเหรอนี่ต้องส้นตีนกับหน้าผาก อีกหนึ่งทีนี่คอมโบต่อเนื่องคอมโบต่อเนื่องครับท่าน ต่อยไปอีกมากี่คนก็ได้หมดละบอกเลย เรียบร้อยไหมอ่าฮะ หมดไหมหมดทุกคนแล้วเหรอไปกันต่อครับผมเจอใครครับเนี่ยข้างหน้ามีอันตรายไม่รู้ว่าจะเจอใครโอ้โหเฮ้ยเจอสุนัขกันเองเหรอ สวัสดาสุนัขโยชินะครับโอ้โห เจอตัวเองได้ไงวะเนี่ยใครที่ทำรั้วสวนสัตว์พังเหรอนั่นไง เราช่วยจับมันเอาไว้แล้วเหรองั้นเหรองั้นฉันจัดการเองมึงจะจัดการตัวเองได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยสวัสดาใจเย็นก่อนลูกเฮ้ย มึงต้องใจเย็นมากกว่านี้นะสวัสดากูนี่คือมึงไงมึงก็คือกูกูก็คือมึง you know baby นี่หลบมานี่ก่อนนะครับจัดไปนี่โอ้โหโอ้โอ้ไม่โดนใครเลยสวัสดาอยู่นู้นและนี่โอ้โหโดนดอกสุดท้ายว่ะเฮ้ยก็ยังดีนะครับฮึบมานี่มานี่อึบอึบอึบสวัสดาเหรอ อึสอึสอึสสวัสดาโอ้โห มันแปลงร่างได้ด้วยว่ะมันใช้พลังไซย่าว่ะเฮ้ย <laughs> สวัสดาใช้พลังไซย่าอยู่นะครับตอนนี้ มันโมโหแล้วนะครับรู้สึกว่าจะโมโหหนักเลยมานี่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 มาใกล้ๆนี่จัดครับ ไม่โดนใครเลยฮึบหลบมานี่ก่อนมึนแล้วมันมึนแล้วศัตรูมึนศัตรูมึนเฮ้ยฮึบฮึบฟาดเข้าไปพลังน้ำแข็งเฮ้ยหลบมานี่ก่อน สวัสดะเหรอสวัสดะต้องเจอสวัสเดะดีซีนะ <laughs> นี่ หลบไปหลบไปพวกมึงเนี่ยหลบไปเลยนี่พลังน้ำแข็งไงล่ะจัดการให้ตายให้หมดพวกมึงเอ้ย มาอีกเรียบร้อยไหมสวัสดะมึงเจอกูเข้าไปอีกทีสองทีอีกทีสองทีเท่านั้นนะครับโอ้ยพลังเยอะมากนะครับนี่เยอะแค่ไหนก็โดนคอมโบส้นตีนกูเข้าไปสุดยอดเลยโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้โดนส้นตีนมันกลับนะครับไงล่ะโดนส้นตีนตัวเองเข้าไป ศัตรูเดือดแล้วเหรอเรมโบ้ซึนะ เอ้า เจ้าวัวนี่จะออกมาตามกลับบ้าน เย่คุณเรมโบ้ช่วยจับคนที่กำลังทายกำลังอะไรวะเนี่ยดูไม่ทันแล้วชนะเหรอโอ้โห ชนะนะครับได้ไง ชนะการต่อสู้นะครับได้ B มาเอ้ยไม่ได้ A อ่ะเสียดายนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบบทเรียนที่2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ด่านต่อไปนะครับคลิปต่อไปเราก็จะไปในบทเรียนที่3กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไปเพียงแค่นี้ก่อนถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสวัสดีไปละจุ๊บๆ